สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ มาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้เราก็มีรถราคาที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาท เป็นรถอะไรเอ่ย ยังไม่ทราบกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi ไทรทันพัท 4 ประตูยกสูงนะครับ 2.4 GLS รถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นั่นเองนะครับ ได้เป็น 4 ประตูตัวสูงที่สำคัญนะครับ ได้เป็นกระบะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ 469,000 บาทครับผม
นี่นะคะ ก็นำไปปรับปรุงกันนะคะ แจ้งราคาตั้งแต่เปิดหัวเลยนะคะ
เพราะเดี๋ยวลูกค้าบางทีแบบอาจจะกอข้ามบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเปิดหัวมาก็คิดว่าน่าจะไม่กอแล้วมั้งนะครับ
ใช่ค่ะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ
ด้านหน้านะครับก็จะเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daylight นะครับผมแล้วก็มีเป็นกรอบครอบไฟนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือโลโก้กำลังสั่งให้อยู่นะครับ เพราะว่ามันหลุดไป
มีให้อย่างแน่นอนนะคะสั่งเบิกศูนย์เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ออปชันด้านหน้าสวยมากๆ แค่ด้านหน้าก็เรียกออปชันแล้วนะ เพราะบางรุ่นคือไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีครับตอนนี้เขาใส่มาให้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เป็น daylight เรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยด้วยนะครับผม มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของทางด้านล้อแม็กนะครับผมแม็กใหม่ยังใหม่ชุดหนึ่งนะครับ แถมฟรีให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ของใหม่นะคะ
อันนี้ ถูกต้องนะครับผมหน้ายางก็265 60แม็กขอบ18นะครับ ก็อาจจะมีบ้างไอ้รอยขอบๆที่รอยงัดยางอะไรปกติ ต้นยางนะครับ จะเป็นยางใหม่ ก็เป็น เขาเรียกว่ามีสีเป็นสีขีดยางนะครับ ยังอยู่ มีก็แค่วิ่งไปตั้งศูนย์ไปถ่วงล้ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างแบบวันที่ว่าคุณลูกค้าออกรถรับรถไปนะครับ ถ้าว่ามันวิ่งดึงวิ่งสั่นอะไรก็เอาเข้ามาแก้ได้นะครับ เพราะเราก็ต้องส่งกลับไป ให้เขาตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับผมนั่นคือปกติไม่มีอะไร
อย่างปี2022 เลยนะคะ
ใช่ครับผมยังใหม่ แล้วมาดูที่ด้านข้างนะครับผมเรื่องสีนี้ก็คือได้ค่อนข้างเดิมนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ กระจกจะเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ แล้วก็มือเปิดจะเป็นมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับ แล้วก็มือเปิดด้านหน้าเนี่ยคู่หน้าคุยกันง่ายว่าคู่หน้านะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกในตัวนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ
โอ้โห
มีกันสาดให้ตรงรุ่น All New Triton นะครับ มีบันไดข้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบกันขโมยนะครับผมแบบ Immobilizer <laughs>
นี่นะคะ
กระจกแท้ศูนย์นะครับ
469,000 บาทซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ซื้อเงินผ่อนมาสอบถามเรื่องส่วนลดกันได้
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนเรื่อง ภายในนะครับ ภายในก็ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ แผง ประตูนะครับ ก็จะเป็นงานสีเทาเข้มๆตัดกับเทาอ่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ก็คือเป็นงานหนังที่เวลาแบบเราเท้าแขนนะครับตรงนี้มันก็จะไม่เจ็บ นะและเป็นงานหนังที่รองรับแขนเราได้นะครับ
ปี 2016 นะคะร่องรอยการใช้งานแผงประตูจะมีแค่ในส่วนตรงนี้นิดเดียว นิดเดียวนะ แต่อย่างอื่นก็สวยนะคะ
แล้วส่วนภายในนี่คือจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับและเรื่องออปชันเดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีนึงนะครับผม
ได้ค่ะเบาะหนังไม่แตกเลยนะคะ
ใช่ครับผมอ่ะไหนๆก็มาฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลืม แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ นี่คือเห็นยันโครงสร้างด้านในเลยนะครับผม เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ
ของเดิมนะคะเนี่ย ต้องขออภัยความเปื้อนด้วย
ปกตินะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในลูกยางนะครับเพราะว่าเราถึงเราถอดมาเช็ดก็จริงเหอะพอเราใส่กลับไปปุ๊บก็คือบางทีแบบคราบฝุ่นคราบอะไรมันอยู่ในลูกยางนะครับมันปกติมันไม่เป็นได้เป็นไร
นิดหน่อย ค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยออปชั่นแน่นด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
โอ้สะอาดตามาก
มาดูด้านนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดประตูด้านนู้นแล้วกันจะได้แสงเข้านิดนึงนะครับ
ต้องขออภัยในความรถสีดำด้วยนะคะ นี่
สว่าง ก็ภายในด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเบาะหนังเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยอะไรนะครับถ้าสมมติมันเป็นรอยแตกรอยอะไรมาทางเราคือจะจัดการหุ้มให้ใหม่นะครับก็ไปเข้ามีศูนย์หุ้มเบาะอยู่นะครับ แล้วก็พวกพื้นพวกอะไรด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นพรมนะครับนี่คือตรงรุ่นเลย ส่วนใหญ่แล้วรุ่นพวกนี้เขาจะไม่ได้มีผ้ายางนะครับคุณลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้มีผ้ายางเพราะว่าเขาจะเป็นพรมชิ้นแบบนี้มานะครับ นี่คือตรงรุ่น นอกจากว่าหาซื้อผ้ายางเองต่างหากนะครับหรือถ้าจะเอาผ้ายางอะไรจริงๆก็แจ้งเข้ามานะครับผม
ด้านหลังค่ะ
ที่ เบาะหนังด้านหลังก็อยู่ในสภาพดีนะครับผมไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ
โอ้โหใช้งานกันอีกยาวๆค่ะลูกค้า
ใช่ครับผมแล้วก็เขาเรียกว่านะราคานี้ก็นั่งเขาเรียกว่านะใช้รถได้แบบยาวๆคุ้มๆแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับ
ราคานี้ ใช่ค่ะ
โอเค
ยางและล้อแม็กนะคะเราดูแลให้หมดทั้ง4เส้นไปเลย
ใช่ครับผม เดี๋ยวดูด้านนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดู จะได้ดูทั้งครบทั้ง4ด้านนะครับดูแค่ด้านบนก็พอแล้วนะครับ
นี่ นะคะ ลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมอีกแจ้งได้นะคะ
ใช่ครับผม นี่นะครับ
โครงสร้างดี มีรับประกันหลังการขายนะคะ
ใช่ครับผม มีรับประกันให้ด้วยนะครับแล้ว
โอ้เงามากรถ
เนี่ยเงาแบบสะท้อนเลย
เห็นเห็นคนไปหมด
เงา เงาเป็นกระจกเลยนะครับคุณลูกค้านี่ขนาดในที่มืดนะ
ใช่
ถ้าออกแดดอ่ะมันจะขนาดไหนเพราะว่าอันนี้ก็คือขัดสีเคลือบเงามาแล้ว
เขาเรียกว่าเงาตาแตกจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ เงาไปเป็นกระจกเลยนะครับ แต่ก็เรื่องล้อก็ตามที่แจ้งนะครับเราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้4ล้อนะครับ มีช่วงล่างก็เดิมๆสวยๆนะครับผมยังไม่มีสนิมแล้วก็มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ
นี่นะคะ เราเบิกใหม่ให้หมดเลย ด้านล่างก็สะอาดมากๆ
ใช่ครับผม
เกียร์ออโต้นะคะ ยางอะไหล่มีให้อย่างที่คุณฟุกแจ้ง
แล้วยางอะไหล่เนี่ยคือใหม่นะครับคุณลูกค้ามันจะมีเส้น อะไรนะเส้นสีของเขาอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ
คุ้มมากๆ อ่ะ ด้านบนตรงนี้นิดนึงนี่ สวย
โอเคมาดูกันที่
เป็นไททันพัทใช่ไหมคะ
เป็นตัวยกสูงนะครับผมเป็นตัวยกสูงนะครับแล้วก็คันนี้ก็คือ รอลูกค้ามา <laughs> รอลูกค้ามาดูมาจับมาจองกันนะครับแล้วก็มีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายมีที่ครอบไฟนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังมือเปิดโครเมียม นะครับแล้วก็มีกันชนท้ายเพิ่มให้อีกแล้วก็แถมกรอบป้าย KRsmartCar นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอโอนย้ายเข้านครปฐมนะครับแล้วก็คุณลูกค้าก็จะได้เลขใหม่เป็นเจ้าของคนใหม่นะครับ
ค่ะ นี่ ชั้นแน่นๆ กล้องจากศูนย์นะคะ เดิมศูนย์เลยแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ย
ใช่ครับผม
ไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ครอบไฟ
ที่ครอบไฟ ครอบไฟโครเมียมนะครับ
ไปกันต่อทางด้านโน้นนะคะ
ตอนนี้ก็จะอันนี้ก็จะมีเป็นโลโก้ MyWake Clean Diesel นะครับ
เครื่องยนต์เท่าไหร่คะรุ่นนี้
เครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมมี 2.4 นะครับ
สวยทุกจุด
มาดูกันต่อนะครับ
มาดูภาพรวมกันบ้างนะคะ รถเงาจริงๆคันนี้
ใช่ครับผมเงาตาแตก นะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันนะครับผม แกะให้ดูกันทุกด้านเลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้ทางด้านนี้จะเห็นชัดกว่านะคะ
เพราะว่าด้านนี้แสงเข้ามาแล้วนะครับ
เดิมๆทั้งหมดเลย แล้วก็แสงเข้าทางด้านนี้จะเห็นความชัด และสภาพรถ
ใช่ครับผม โอเคครับผมมาดูด้านนี้กันต่อนะครับก็จะมีเรื่องของรีโมทนะครับผมจะเป็นรีโมทกุญแจแบบนี้ดอกหนึ่งนะครับส่วนอันนี้ก็ ดีไซน์เหมือนกันทุกประตูนะครับ แล้วก็ตามที่แจ้งเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยเราจะมีผ้ายางให้นะครับผมเดี๋ยวด้านหน้าเรามีผ้ายางให้เพราะว่าเดิมทีมันจะไม่ได้มีมานะครับตามรุ่นของเขา
ค่ะ
ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นมี QR code นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ บอกเรื่องลมยางนะครับผมแต่ว่าพอเราเปลี่ยนแม็กแฟชั่นแล้วทั่วๆไปก็เดี๋ยวร้านเขาก็จะเช็คให้อยู่แล้วนะครับ
มาดูเลขไมล์กันบ้างนะคะ
ได้เลยนะครับผม เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็
โห
เดี๋ยวก่อนเลขไมล์นะครับคันนี้ก็คือมันจะสามารถตั้งไฟตาได้ นะครับ ก็คือตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโปรเจคเตอร์แบบไฟฟ้าก็คือไม่ต้องไปไขตั้งที่หลอดที่โคมนะครับ ก็คือปรับขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับและอย่างถ้ารถสูงก็ปรับให้มันต่ำๆนิดนึงนะครับ เพราะเวลาแบบขับสวนท่านอื่นอ่ะ ก็อาจจะ ไฟจะไปแยงตาเขาได้ นะครับ
ด้านบนล่ะคะ
นี่เป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับปรับแล้วก็พับไฟฟ้า แล้วส่วนนี้ก็คือเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ จะปรับเบาะหลบก่อนนะครับผม ก็เราก็จะมีในส่วนของด้านอันนี้นะครับ ตัวควบคุมความเร็วนะครับ ก็คือเซตได้ reset ขึ้นลงนี้ได้ แต่ว่านี่รถมันยังไม่ได้วิ่งนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับผมก็อยู่ที่201,300กว่าโลนะครับผม ก็คือไมล์ก็คือตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเช็คระยะจากทาง KR ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จะมี Airbag คู่หน้านะครับผมมีเป็น multifunction นะครับ แล้วก็เป็นจอเครื่องเล่น นะครับผม จอเครื่องเล่นแอร์ก็ปรับ auto ได้นะครับ หรือปรับเลือกโหมดเองได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของด้าน เกียร์ ออโต้นะครับ
เดี๋ยวใส่กล้องถอยให้นิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้เลยนะครับผม ก็คือถ้าใส่กล้องถอยก็คือเหยียบเบรกแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลัง นะครับกล้องก็จะทำงานปกติ ตอนนี้คือแสงด้านหลังมันเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ชาร์จอยู่ทำมองกล้องผ่านกล้องนะครับ
นี่ออปชั่นแบบสวยๆเลยคม
ก็จะกลับมานี่คืออยู่ในโหมดบลูทูธนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อมต่อมือถืออะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็นี่
คอนโซลด้านหน้าก็ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่ก็เป็นเก๊ะใส่ของนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับผม
เกียร์ออโต้เลขไมล์ประมาณนี้เยอะไหมคะ
ก็ถือว่าปกตินะครับผมเพราะว่าก็ถือว่ารถเป็นรถตั้งแต่ปี16 17 18 19 20 21 22 23 ปีนี้ก็6ปีเข้าปีที่7นะครับผม6ปีก็ ปีเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ30,000กิโลประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย
เกียร์ออโต้ไม่แรงนะคะ
ใช่ครับผม
เนี่ยสภาพไม่โทรมเลยเหมาะสมกับราคาด้วยรถลำดับที่เท่าไหร่นะคุณฟุก
เดี๋ยวหาดูสักครู่หนึ่ง
ได
นะครั้บ แป๊บหนึ่ง
ไปดูเครื่องยนต์กันด้วยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยบางท่านถามว่า
เดี๋ยว
ทำไมข้อมูลไม่ค่อยชัดเจนคือ
น่าจะเป็นลำดับแรกมาเลยเพราะว่าเขาปิดพวกชื่ออะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ
เราให้ดูพร้อมกับเราเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็น่าประมาณลำดับ1หรือ2อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม
ไม่เยอะนะ 1หรือ 2 ก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ
เพราะว่าโอนย้ายเข้าหจก.เมื่อกี้เห็นอยู่
ใช่ครับผมเพราะว่าบางทีแบบ มือแรกอาจจะซื้อป้ายแดงเป็นเงินสดหรืออาจจะไปรีไฟแนนซ์ใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็ลำดับก็จะโอนกลับไปกลับมานะครับ
อืม รถต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยตอบโจทย์มากๆ ลูกค้าหารถราคาเบา 4 ประตูเกียร์ออโต้ผ่อนสบาย
ใช่ครับผม
ออปชั่นแน่น
ก็แนะนำเป็นแบรนด์รองดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องพวกเครื่องเกียร์อะไรมันก็ปกตินะครับผม
มีรับประกันให้อยู่แล้วนะคะ
รถมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เนี่ยสวยๆ นิ่มๆเลยเพราะว่ารุ่นนี้ขับดีมาก
ใช่ครับผม สมมุติว่าเราที่เขาบอกว่ามิซูบิชินะครับมีปัญหาพวกชอบน้ำดันพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรา ขับเดิมๆไม่ได้แบบไปแต่งมันจนเยอะจนเกินไปหรือ เช็คระยะตามกำหนดดูน้ำหม้อน้ำอะไรไม่แห้งไม่ขาดมันก็ไม่ดันหรอกครับนะครับมันก็ปกติ
ดีทุกรุ่นนะคะ
ใช้งานได้ปกติ
เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาชอบมิตซูก็คือชอบนะ
นะครับ ใช่ครับผม เพราะว่ารถทุกคันปัญหาจะแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับแล้วแต่ว่ารุ่นไหนมันจะเป็นอะไรแค่นั้นเองแต่ถ้าเราขับเดิมๆขับดีๆเงี้ยไม่ต้องอะไรก็คือเปรียบเทียบอย่างพวกรถแท็กซี่รถ
อืม
ตู้โดยสารพวกเนี้ยนะครับเรียกใหม่วิ่งเป็นล้านๆกิโลเขายังไม่พังเลยก็แค่ว่าดูเช็คระยะตามกำหนดนะครับไม่พังแน่นอน
ใช่ค่ะ เรื่องโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างค่ะคุณฟุก
โครงสร้างด้านหน้านี้ได้เดิมมาเลยนะครับผมรถไม่มีเข้าหน้าไม่มีแปะข้างอะไรมาเลยนะครับผมได้เดิมนะครับฝากระโปรงก็ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมสวยๆนะครับ
ปรับปรุงเดิมเนาะ
แต่ว่าพวกบางทีถ้าดูซีลกาวนะครับคุณลูกค้าต้องเปรียบเทียบในรุ่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากาวแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้1ปี หรือว่า 20,000 กิโล รับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วย โอ้โห ดูฝาครอบเครื่องโคตรเงาเลย ใช้คำว่าโคตรเงาเลยนะ
ใช่ครับผม
ดูดิ
อันนี้คือเช็ดน้ำยามันจะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่อะเราจะไม่ค่อยได้ลงน้ำยาให้เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าอันนี้พอดี ต้องการให้มีข้อแตกต่างว่าระหว่างรถที่ว่าเราไม่ได้ลงน้ำยาและในคันนี้เราลงน้ำยาให้วันรับรถเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย
จะประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
มองยังไงก็สวย
แต่ว่ารับรถมันต้องจะต้องเลี่ยงกว่านี้นะคุณลูกค้าอันนี้คือมันไปจอดโชว์บ้างแล้วนู่นนี่นั่นบ้างแล้วนะครับก็เริ่มอาจจะเปื้อนบ้างแล้วแหละนะครับ
ต้องขอแจ้งลูกค้าช่องทาง YouTube นิดหนึ่งนะคะ หรือช่องทางเพจด้วยก็ได้ สนใจ ทำเรื่องจองเลยนะคะ อย่าเพิ่งรอ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ใช่ครับผม
<laughs>
สนใจก็คือโอนเงินมาจองก่อนได้หรือว่าเตรียมเอกสารรีบ ทำเรื่องได้เลย
บางท่าน
นะครับ
งงเลยว่าไปเร็วมากคือมันไปเร็วจริงๆนะคะ
แล้วแต่จังหวะเราพูดไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมนะครับผมโลโก้นี่กำลังสั่งให้อยู่นะครับพอดีมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Mitsubishi Triton 4 ประตู 2.4 GLS ปี 16.17 นะครับผมราคาเพียง 469,000 บาทนะครับซื้อสดจบได้ในราคานี้เลยนะครับผมส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อกันผ่อนนะครับต้องการส่วนลดต้องการของแถมอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ inbox เข้ามาหรือ add เข้ามาที่ LINE @KRsmartCar หรือว่าโทรเข้ามาหาทางเซลล์หรือว่าแอดมินก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ